สังเวียนเดือดของเราครับทุกวันเสาร์เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปครับทางช่อง JKN 18 เอาดูวงในกันบ้างครับยกนี้ เริ่มที่จะปรับเกมมาเดินวงในกันมากขึ้นแล้วครับ
ครับยก3แล้วครับตอนนี้หันมาเล่นวงในครับนักมวยทั้งคู่ อ้าวต่อยลำตัวอ้าวเสียบซ้ายคืน
ลำตัว
ยอดกฤษฎาไล่แขนแล้วเสียบซ้ายอ้าวแล้วครับปัดลองกำลังครับนัตติงครับ
โอ้โหมาแล้วครับตอนนี้แม่ ยอดกฤษฎาก็ยอดกฤษฎาเพชรรัตนะเริ่มทำงานด้วยเข่าแล้วครับเอามือยันโดนเข่าเสียบเหมือนกัน
โอ้โหดูครับตอนนี้นี่แลกเข่ากันแล้วนะครับสำหรับทั้งยอดกฤษฎาแล้วก็ทางด้านเพชรรัตนะครับวงใน แม่ยังหาจังหวะตีกันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ
นี่แหละครับตีไม่ได้ก็ต้องแยกออกมาก่อนครับกรรมการแยกทั้งคู่ออกมา จังหวะนี้เพชรรัตนะถีบซ้าย ยอดกฤษฎาโอ้ยจะออกอาวุธโดนหักทิ้งไปครับ
มางานนี้ครับเสียเหลี่ยมเล็กน้อยนะครับยอดกฤษฎาจะเอาคืนได้หรือเปล่าเพชรรัตนะเตะขวาเข้าลำตัว โอ้โหโดนหมัดครับ
โอ้โหเอาแล้วครับแม่แข้งกับหมัดแลกกันเลยครับยอดกฤษฎาก็ไม่กลัวครับวงในกระทุ้งเข้าไป ไล่แขนมา พยายามจะหาจังหวะฟันศอกเป็นเพชรรัตนะครับเสียบเข่าก่อน แม่มีศอกด้วยครับยอดกฤษฎา
เอาละครับยอดกฤษฎาต้องแก้ด้วยลูกศอกครับ วงในโดนเข่าก็หันมาฟันศอกเลยว่าพยายามเล่นของมีคมครับ
เอาละศอกเจอศอกครับโอ้โหปักศอกใส่เลยครับยอดกฤษฎาเพชรรัตนะก็ตีเข่าพยายามเอาเข่าเสียบกันไว้ก่อนครับ
โอ้โหอ่านใจนักมวยทั้งคู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ายกนี้นี่เปิดเต็มร้อยแล้วนะครับเกมการชก เอาครับมีทีมสกัดไว้ก่อนครับ หวังผลเลยครับเตะลูกนี้ครับ โดนเอาคืนเหมือนกันครับ
โอ้ได้มาคนละแข้งครับจับได้มาเสียบขวาเอาละครับไล่แขนมาลูดสกรูถอยหลังครับเพชรรัตนะจังหวะยังไม่ได้ก็หากรรมการแยกอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องดูจังหวะกันแล้วครับเอาละครับเวลาเหลือ1 นาทีสุดท้ายยกที่3แม่สวนได้ศอกเลยครับยอดกฤษฎา
เริ่มที่จะเตือนทางด้านเพชรรัตนะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับศอกของยอดกฤษฎา แหมฟันน่ากลัวหลายลูกครับอ้าวหมัดแลกกับเข่าหมัดแลกกับแข้งเลย
นี่แหละครับพยายามจับคลุกวงในครับยอดกฤษฎา นัวเนี่ยอยู่ตอนนี้ครับเพชรรัตนะได้เข่าขวาเอาละครับคุณทีผมทีครับเด้งครับก่อนจากนี่เพชรรัตนะโหนแล้วก็เด้งเต็มๆครับ
แม่เด้งเข่าดอกนี้ก็มีอาการเลยนะครับสำหรับยอดกฤษฎาเดินเข้ามาฮุกซ้ายเข้าบ้องหูครับเข้ามาหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมจังหวะยังไม่มีจังหวะครับ
โอ้ตอนนี้นี่ลูกแข็งแรงของยอดกฤษฎาครับน่าจะสร้างความลำบากให้กับเพชรรัตนะได้พอสมควรแล้วล่ะครับ โอ้อยู่ที่ท่าทรดอยู่ที่การฟิตซ้อมแล้วครับแม่ตอนนี้อาวุธต่างๆเนี่ยอาจจะดูไม่ได้เหลื่อมกันมากเลยครับอยู่ที่สภาพจิตใจด้วยครับเอาโดนหมัดซ้ายด้วยโดนหมัดขวาอีกครับ
เอาละครับ ปลายยกทางด้านยอดกฤษฎาหันมาต่อยบัตรจังหวะนี้เพชรรัตนะจับนายหาแล้วครับหมดยก
กัดบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดพรายอุปกรณ์มวยระดับพรีเมียมมิตรแท้ของความปลอดภัยเพื่อนมิตรโบรกเกอร์ประกันภัย สนใจโทรครับ 029324336 ครับ
ก็ใช้บริการกันได้ครับ เอาครับมาดูเหตุการณ์บนเวทีครับยกนี้
โอ้โห มายอดกฤษดา ต่อย 1-2 นะครับแล้วเตะอีกทีครับสวนด้วยแข้งคืนกลับมา
ดูว่ายกนี้ยอดกฤษฎาไม่ได้มีแค่แข้งครับมีหมัดมาเสริมด้วยครับเอาแล้วต่อย 1-2 มา เน้นหมัดมาสู้ครับยอดกฤษฎา
โอ้โหยอดกฤษฎาเนี่ยเดินแล้วทำได้นะครับเสียงเชียร์ก็มาแล้วครับ โอ้ตอนนี้นี่อยู่ที่เพชรรัตนะแล้วครับว่าจะแก้ยังไงครับเพราะว่าตอนนี้นี่ลูกแข็งแกร่งลูกแข็งแรงของยอดกฤษฎาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ
แม่แล้วมีหมัดมาเสริมแบบนี้ครับหนักใจนี่นะครับวางแข้งต่อยตรงไม่เข้าครับ
นี่แหละครับแก้เกมกันยกต่อยกครับ ยกนี้ทีมงานโดยคุณอยู่สิวชาวบ้าย้อยบอกว่าต้องมีหมัดมาเติมครับยอดกฤษฎา ลำพังแข้งกับเข่าอย่างเดียวไม่น่าจะพอแล้วครับ
จริงๆแล้วเพชรรัตนะเนี่ยยาวกว่านะครับยังไม่ใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์พยักหน้าเรียกยอดกฤษฎาเข้ามาปักศอกใส่เลย
โอ้โหเอาแล้วครับแม่ตอนนี้ จังหวะฝีมือของเพชรรัตนะนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลย ค่อยๆที่จะตั้งรับแล้วจับทางแบบนี้ครับโอ้โหวางแข้งขวาสวยงามครับ
โอ้เอาแล้วตอนนี้มาแล้วตัดสินใจแลกหมัดครับทางด้านยอดกฤษฎา ต้องลงทุนสูงครับวันนี้ครับเดินถึงตัวเดินจี้เดินลุย
จะคุ้มทุนหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ มายอดกฤษฎาก็เดินจังเลยครับเอาละครับเน้นหมัดแยบไว้ครับเพชรรัตนะ เตะแล้ว ยอดกฤษฎาตามมา
เอาครับแหมดูอาวุธนะฮะสถานการณ์แบบไหนช่างมันครับ ยอดกฤษฎาก็ยังไม่สนใจครับขยับเดินครับมีแข้งด้วย เพชรรัตนะโอ้โหแหมแข้งนี่ต้องบอกว่าเตะได้แน่นดีเดียวครับโอ้ยโดนหมัดครับ
อ้าวโดนเข้าไปในหน้าสะบัดเหมือนกันครับทางด้านเพชรรัตนะครับเอาละครับเติมหมัด
แม่
1-2 เข้ามาจากยอดกฤษฎา เนี่ยจับในมาสับศอกแล้วรัดในครับยอดกฤษฎาเป็นเพชรรัตนะเด้งเข้าขวาโอ้ยลูกนี้หักทิ้งไปครับ
โอ้โห
โอ้ต้องมีลูกแข็งแรงแบบนี้นะฮะโอ้นี่ครับลูกแข็งแรงของยอดกฤษณะครับถือว่าใช้ได้เลยครับเดินต่อครับมีหมัดฮุกซ้ายแต่ว่าก็เจอแข้งสวนคืนเหมือนกัน
โดนบ้างเหมือนกันครับ
เสริมหมัดดีเหลือเกินนะครับยอดกฤษฎา เพชรรัตนะก็โต้มาหนักๆ 1-2 เตะตัดล่างครับยอดกฤษฎาเพชรรัตนะก็สวนเข้าที่ลำตัว
เอาละครับดูว่าแม่ลูกนี้ไปเดิน เดินเดินอยู่ๆก็โดนถีบออกไปครับยอดกฤษฎา ไม่เป็นไรครับหันมาเริ่มสู้ใหม่ได้ 1-2 มาก็ยังไม่ได้จับในมาเลาะไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกออกก่อน
โอ้โหดูครับแม่พยายามที่จะปิดเกมนะครับทางด้านเพชรรัตนะ ตั้งรับแล้วโต้ครับส่วนยอดกฤษฎาก็ยังไม่ท้อครับเดินต่อ วงในได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับแม่โดนพาเข้าเชือกครับกรรมการก็ต้องแกะออกมา
ขยันเดินจังเลยนะครับยอดกฤษฎาโอ้โห มาล็อกหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมยังไม่ได้ครับ
นะครับอยู่ในช่วงปลายยกที่ 4 ครับกรรมการแยกมาแล้วสับมือชกต่อแพ้ ไม่ทันได้ชกครับ
ลุยขาดเลยครับยอดกฤษฎา
โอ้นี่แหละครับแม่ต้องต่อยแบบนี้ครับหมัดอย่างเดียวครับที่พอจะพลิกเกมได้ครับของทางด้านยอดกฤษฎาครับ โอ้แต่ว่าต้องถามเพชรรัตนะด้วยครับว่าโดนแล้วเนี่ยมีอาการหรือเปล่า
ครับยังไม่มีอาการยับก่อนครับเพชรรัตนะปักโอ้โหฟันศอกใส่
นี่แหละครับ ยังมีความหวังครับเวลาก็ยังพอมีเหลือครับ หมัดศอกตอนนี้ต้องเติมเต็มกำลังครับทางด้านยอดกฤษฎานักชกมุมแดง
กระโดดเข้าใส่เลยครับหาเหลี่ยมแทงเข่าไม่มีจังหวะครับ
โอ้โหแหมมีกระซิบข้างหูด้วยนะครับเก๋าเหลือเกินนะเพชรรัตนะ
แม่คงจะส่งสัญญาณสงบศึกครับ แต่ยอดกฤษฎาไม่เล่นด้วยครับ เวลาที่เหลือก็พยายามเติมเกมต่อ
มาตอนนี้ไม่เข้าใครออกใครครับเงินอัดฉีดแบบนี้เดินใส่เลยครับยอดกฤษฎาเข้ามาฟันศอก เพชรรัตนะ โอ้ยโดนหมัดอีกทีครับเพชรรัตนะผลักออกมา
โอ้ โดนเข้าไปก็น่าสะบัดครับทางด้านเพชรรัตนะแต่ยังพอทนไหวครับ
โอ้โห
ทิศทางได้แต่น้ำหนักยังไม่ได้
เอาครับ แหมลึกอีกหน่อยนี่ได้ลุ้นเลยนะครับหมัดของยอดกฤษฎาเอาครับแหม ต้องเตะคืนมาเหมือนกันครับทางด้านเพชรรัตนะ โอ้โหเนี่ยได้ลุ้นแป๊บเดียวครับดูเหมือนยอดกฤษฎาเนี่ยแกน่าเครียดแล้วฮะ
มา เอาละครับต้องเร่งบ้างแล้วครับยอดกฤษฎานี่จิ้มอีกแล้วครับเพชรรัตนะอาศัยความยาวกว่า5 เซน
พยายามอยู่วงนอกครับเพชรรัตนะ
เอ้ย
ยอดกฤษฎาไม่สนใจครับหมัดอยู่ไหนครับหมัดอยู่ไหนพยายามเติมเข้ามา แต่
เล่นเชิงแล้วนะฮะเพชรรัตนะ
โอ้เนี่ยดู มวยที่เป็นต่อครับก็พยายามที่จะเอาตัวรอดส่วนมวยที่เป็นรองครับก็พยายามจะต่อยแล้วครับ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ1 นาทีนิดๆครับของยกสุดท้ายเกิดขึ้นมาแล้วนะครับหลายคู่ด้วยครับ
ใช่ครับเหตุการณ์ยังไม่แน่นอนครับ แม่ไม้มวยไทยนี่โดนแล้วลงได้ง่ายๆ
หนึ่งนาที หนึ่งนาทีทอง หนึ่งนาทีทองเอ้าโดนจิ้มหน้าหงายเลยนะครับยอดกฤษฎาเพชรรัตนะเล่นเชิงแล้วครับกระแทกแยบวนวน
โอ้โหถือว่ายับซ้ายนี่ปิดเกมเลยครับดูครับโอ้เข้าทุกหมัดเลยนะครับ5
โอ้โห
หมัด6 หมัด
ไอ้ยับซ้ายไม่ว่ามีถีบด้วยนะครับ
ใช่ครับ โชว์เหลี่ยมโชว์จังหวะฝีมือครับตอนนี้เพชรรัตนะ มั่นใจว่าที่ผ่านมาก็ทำดีแล้วครับ
โอ้โห
ส่วนยอดกฤษฎาตอนนี้แล้วเติมแข้งซ้ายมาโอ้ย
โอ้โหหลงเหลี่ยม
โดนแข้งขวาลูกนี้กระเด็นกระดอนครับ
หลงเหลี่ยมเลยนะครับยอดกฤษฎาเพชรรัตนะตอนนี้เล่นเชิงถีบกระเด็นครับ
โอ้โหเนี่ยเพชรรัตนะนี่พอเป็น ดูว่าตัวเองได้เปรียบเนี่ยก็พยายามปิดเกมให้สนิทที่สุดแหละครับ โอ้แต่ก็น่าเสียดายแทนยอดกฤษฎาเหมือนกันนะครับ
นี่ครับ
โอ้โห
ที่อัดฉีดนะติง
พอเจออัดฉีดเลยครับ
โอ้โห
เข้าไปนี่โดนหลงเหลี่ยมเลยครับ
เอาละครับ ยังไม่หมดเวลาครับมีเวลาอีกประมาณ10
ยังมีเวลา
กว่าวินาที ยังต้องเดินต่อครับยอดกฤษฎา
มา เอาละครับทำใจนะครับ
โอ้โห แม่ดูว่าพยายามที่จะสงบศึกอย่างเดียวครับเพชรรัตนะนี่ เอาครับหมดยกสุดท้ายครับ ถือว่าทำเต็มที่ครับสำหรับนักมวยทั้งคู่คนหนึ่งก็ฝีมือดีครับอาวุธชัดเจนอีกคนก็ได้ลูกขยันนะครับ ก็เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับว่าจะออกฝั่งไหน แต่ว่าในรายละเอียดของเกมเนี่ยถือว่าสนุกเลยนะครับนัทติงครับ
สนุกครับถือได้ว่าสนุกแล้วก็แฟนมวยมีส่วนร่วมด้วยนะครับแต่ไม่ทันนะฮะ
นี่แหละครับก็เป็นทางด้านเพชร